รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานการสอนประกอบการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือน รอบการประเมินครั้งที่ 1 ประจำปีงบประมาณ 2567 ข้าพเจ้านางสาวเปรมิดา คำภูษา ครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านนาต้อง เข้ารับราชการเมื่อวันที่ 8 เมษายน พุทธศักราช 2565 รวมระยะเวลา 1 ปี 11 เดือน ปฏิบัติหน้าที่การสอนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในรายวิชาภาษาอังกฤษ องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ 1 ด้านการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ รายวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยใช้หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 นำสาระสำคัญ มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด มาปรับประยุกต์ใช้ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ผู้เรียน และท้องถิ่น โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยการเลือกใช้สื่อและเทคโนโลยีที่สอดคล้องกับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ได้แก่ สื่อการสอน PowerPoint Canva และสื่อการสอนอื่น ๆ มีการจัดสภาพแวดล้อมบรรยากาศในชั้นเรียนที่ส่งเสริมและเอื้ออำนวยต่อการเรียนรู้ กระตุ้นความสนใจ เพื่อให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการคิด มีการวัดและการประเมินผลการเรียนรู้ตามสภาพจริง คำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล เพื่อปรับปรุงพัฒนาและตัดสินผลการเรียนของผู้เรียน ข้าพเจ้าได้อบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมความเป็นไทยที่ดีงาม ส่งเสริมการออม ช่วยสร้างนิสัยและวินัยในการออมเงินให้กับนักเรียน ช่วยวางแผนค่าใช้จ่ายและการเงินในอนาคต ด้านที่ 2 การส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนเป็นรายวิชาให้เป็นปัจจุบัน จัดทำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การคัดกรองนักเรียน โดยการเยี่ยมบ้าน การประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย ร่วมปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่น ๆ ของสถานศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ด้านที่ 3 ด้านการพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าได้รับรางวัลคุณครูต้นแบบทางการศึกษา ปี 2566 ได้พัฒนาตนเองด้วยการเข้าร่วมอบรม การเสริมสร้างความเข้าใจระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา เข้าร่วมอบรม พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา สู่ผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน อบรมทางสื่อออนไลน์ หรือเว็บไซต์ต่างๆ นอกจากนี้ได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC เพื่อนำข้อมูลที่ได้มาร่วมกันพัฒนาผู้เรียน องค์ประกอบที่ 2 การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ความสำเร็จของงานที่รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา โครงการสวัสดีปีใหม่ and Merry Christmas Base กิจกรรมภาษาอังกฤษวันละคำ
สวัสดีค่ะ พวกเราตัวแทนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้จะมานำเสนอคำภาษาอังกฤษและ
องค์ประกอบที่ 3 การประเมินและการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ายึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตอาสา มุ่งประโยชน์ส่วนรวม ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี และรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครู ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพ และรักษาวินัยอย่างเคร่งครัด เพื่อให้สำเร็จในการปฏิบัติงานอย่างสูงสุด